สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นปัญหากลองแพดไฟฟ้าของผมนะครับ ตัว Carlsbro Okto A นะครับ จะมีอาการเสียงค้างนะครับผม เสียงอาการที่พบก็คือเวลาเล่นไปสักพักเนี่ย เสียงมันก็จะเริ่มมีเสียงที่แพดหนึ่งค้างนะครับ ในคลิปเนี่ยผมก็จะถ่ายตั้งแต่เริ่มเปิดเครื่องใช้งานเลยนะครับ เพราะว่าจะส่งให้ทางช่างซ่อมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะตีตีไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวสักพักอาการ มันก็จะมานะครับผม ครับ นี่แหละครับอาการมันเริ่มมาแล้วนะครับ อันนี้ผมจะไม่ได้เหยียบกระเดื่องแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ไฟมันกระพริบนะครับ แต่ว่าแพดเสียงกระเดื่องกับเสียงไลท์เนี่ยมันดังเองนะฮะ นะครับผม แล้วสักพักนะครับ เสียงก็จะค้างแบบนี้แล้วครับ นี่นะครับผม แล้วก็เสียงดับไปทุกแผ่นเลย ตีไปนี่ไม่มีเสียงออกเลยนะครับ ไฟค้างนะครับ
อันนี้ปัญหาที่มันเป็นแบบช็อตๆแบบนี้นะครับ เรามาเจอแล้วนะครับว่ามันเป็นเพราะว่าได้มีไปปรับตรงนี้นะครับ เมนู แล้วก็ใน trigger นะครับ enter เข้าไป นี่คำนี้ครับ threshold เห็นไหมครับ ไปปรับเบอร์ 001 นะครับ จริงๆเบอร์มาตรฐานคือ 005 นะครับ ถ้าปรับถึง 001 เนี่ยจะเป็นอาการนี้นะครับ แป้นนี้คือแป้น ride นะมันก็ตีแป้น ride อยู่นะครับ มันก็เลยขึ้นว่าเป็นแป้น ride เนี่ยครับ threshold 001 นะครับ มันต้องเปลี่ยนเป็น 005 ครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็น 005 นี่ครับ 005 เงียบแล้วครับ เห็นไหมครับ เงียบเลย นะครับได้ไปปรับคำนี้นะครับ threshold นะครับ ตรงนี้0เบอร์เดิมคือ 005 ครับนะครับ แล้วผมก็ ไล่เช็คกันนะว่าแป้นอื่นเป็นด้วยไหม เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ cast นี่ก็เป็นนะครับ cast นี่ก็ไปปรับไว้นะครับ003อาจจะไม่เป็นเยอะแต่อาจจะมีบ้างมันจะขึ้นเหมือนแป้นนี้เลยแต่อันนี้เบอร์ตอนแรกเป็น 001 เลยเป็นหนักนะครับ ก็เดี๋ยวตั้งค่าหน้านี้ให้มันเป็น เหมือนโรงงานเริ่มต้นเลยนะครับเราจะจัดการให้ครับขอบคุณครับ